โอเคครับ ครับ สวัสดีครับผม อยู่ในช่อง FlukeKy Monster ครับ อยู่ในช่องฟุกกี้ เอ่อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟุกกี้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ คนที่เข้ามาดูใหม่และเก่าครับผม สวัสดีครับ วันนี้มา solo solo rank อาร์ วี สักหน่อยนะ งั้นก็ ไม่พูดมากมายไป แล้วก็กดไปเลย solo rank โอเค นี่เราจะมาเล่นพวก fighter ไหม fighter ก็ได้ อืม งั้นงั้น ใจเย็นใจเย็น โอเคครับผม โอเคครับ แบนอะไรดี แบนอะไรดี เพื่อนๆ ตัวอะไรเกียน คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มา พยายามไหม เอา แบนมาแล้ว ซิป ซิปแล้วกัน <coughs> ซิปน่าจะเกียนครับ แพทนี้เหมือนซิปจะเกียน หุ้ย มูลาด ไม่รู้จะเล่นไหวไหมนะ เจอแบบบางทีแบบมูลาด บางทีเราโดนกดเลนก็ ก็แพ้ มีสิทธิ์แพ้ครับ มีเห็มก่อน มันมีแหมหนึ่งหนึ่งในตู้เย็นขโมยเลย
แล้วก็มีมันจะมีต่อ
เออ เอาว่าเอามีคำนะ จะขอแคสกัน แต่ถ้าบอกเอาบ้านเปิดออกไปรอแคสเสร็จก่อน ขอแคสเกมก่อน อัดคลิปแล้วก็ออกไป
ยาชาน้ำให้กัน
ไหน อ่า ความเร็ว ความเร็วโจมตี <coughs> ความเร็วโจมตี รูนไหนดีครับ รูนไหนดีครับเพื่อนๆ ความเร็วเคลื่อนที่ นี่ก็ได้ รูนนี้ก็ได้ครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับผม ขออภัยครับ ที่มีเสียงแบบไอ เจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บคอเล็กน้อย มูลาด มูลาด อืม ล็อกซี่ ล็อกซี่นี่เป็นตำแหน่งแท้งใช่ไหม tank fighter หรือเปล่า ไม่แน่ใจ tank หรือ fighter ไหวไหมเนี่ย เลจิน เลจิน ฝั่งนู้นเอมิลี่ฟาร์ม อืม ทีมเราแครี่ไวโอเลต <coughs> คิกซี่ มา ไป โอเค อืม โอเค มูหลาดรองเท้ารถ รองเท้ารถคูดาวอันนี้ อือไม่ทัน เราสู้ไม่ได้ครับ ไม่ไหว <coughs> โหเราต้องออกตัดเลือดหรือเปล่าเนี่ย แย่แล้ว ทำไมเขารู้จัดเลยอะ อือโอเค เกือบไปแล้วเรา โอ้โห เอาแล้ว อยู่ยากแล้วเลยเรา ไป เล่น ด่านนี้เราจะไหวไหมอืมเพนนีเข้าอย่างงี้ เข้าไม่โดนด้วย นี่จะมาดาร์กฟาร์มเราเอ้ย ตัดเข้าไปก่อนแล้วกัน ทีมเราไม่มาไง สวย ถ้าเราไม่กล้าเข้าเนี่ยเราแพ้แน่ไฟเมื่อกี้แล้วผมก็ตายด้วยผมไม่กล้าเข้า อุ้ย เกือบตายอีกแล้ว เราได้ฟ้าใครมา เราได้บัฟฟ้าใครมา ตีไม่เข้า
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา
โดนเวทป่าละ ไป คืนนี้เราอะไรวะเนี่ยเอ้ยตายตาย
ภาพจำยังชัดเจน ความงดงามของอาทิตย์ ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
An enemy has been defeated.
หยุดนิ่ง พุ่งผ่านไปเลย
สติ๊กเกอร์ใส่เราด้วย
ไม่มีการปราณี
ไม่กลับละ เราไม่กลับละ บวกเลย
โอ้ เล่นอะไรกัน ผ่านไปเลย ข้าให้ดี
กลับดีกว่ามั้ง โอ้คลิปเข้าหน่อย โดนไปดิ ตายอะน่ะ ตายแล้วน่ะ โอ้โห ไอ้มันลี่มา โอ้โห เอ้ย เราจะ skill หนึ่งไปหาสักหน่อย มันลี่มาเตะ ตายเลย อืม ป้อมล่างเราน่าจะแตกกันแหละ ยังมันลี่ damage ด้วย เตะแรงมากเลยมันลี่อะ โดนเตะตายเลย แย่จัง ฟาร์มเรา ไม่รู้จะไหวไหมนะ ดูทรงทรงไม่ค่อยไหว
โอเอซิสจะงดงาม
ถ้าถึงแพ้ก็ทำเต็มที่แล้วเว้ย มา
พุ่งผ่านไปเลย
ไป หืม ไวโอ ไวโอ โอ้โห ไวโอเอ้ย อีกนิด อีกนิด รุนแรงเหลือเกิน <laughs> รุนแรง รุนแรงนะคะ
งานเดียวแต่มัน แบบ
อืม งามเนาะ
ไอ้เครื่องเครื่องบันไดมันเป็นการของเครื่องกับดาวเครื่อง
อ๋อ มาเลยราคาเรา
ถ้าถ้ามาเป็นแบบอย่างนะ
จะ เอาไหม อื้อหือเฮ้ย โอเค ตัด สวย โอ้โห กล้าใช้ละ
ในสั้นจริง มันเป็นในสั้น
ตัดบัฟ ตัดบัฟ ตัดบัฟเขา ไม่มีเพื่อนมาช่วยตีเลย หืม เราจะดันหนีแล้วไม่ทัน เราจะเรากดสกิลหนึ่งไปแล้วไง มันจะจะพุ่งข้างหลัง ไม่ทัน <coughs> กดทีมเราจะมาตี ตายหมดอะ เคนนี่ก็ห่วงคลิปจังเลย ยืนตรงนั้นให้ ให้เขาตีดาร์ก โอ้โห ฟาร์ม หัว เจอ เจอแบบนี้ โอเค เราก็ทำเท่าที่ทำได้ โอเค ตัดไป หุ้ย เอมิลี่มา อุ้ย ตายแน่เรา ตายแน่เรา โอ้โห คลิปตี <laughs> หนี หนีไป หนีไป มันหนีไม่ได้อะ เอาละ เอาแล้ว โดนเอมิลี่เตะ ตบ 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 ตายแน่แน่ เอมิลี่เตะแรงมากเลย damage หกร้อยแปดสิบ เตะอย่างแรงเลยอะ ยังไงเพนนีเรา เนตเค มีวาร์ปแล้วก็สติกเกอร์ด้วย เรียบร้อยโดนเพนนีไหม ยังไงโดนไปโอไปโอ้โห อุ้ยอุ้ย โดน น่าจะเราน่าจะแพ้ครับทีมเรา
จงอย่าถูกหลอกโดยเงา
อุ้ยลูเมีย ตายแน่ๆ
ไม่มีการปราณี
น่าจะไม่ไหวครับ carry carry เราของน้อย สุก็ยิงแรงอยู่ ดอกเท่าไหร่เนี่ยพันกว่าเลยมั้งเอลสูยิงเนี่ย
โอเอซิสจะงดงาม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วทีมเราไม่ได้แล้ว
พุ่งผ่านไปเลย
โดนเอมลี่เตะ
จงอย่าถูกหลอกโดยเงามาร
เกือบตายครับโดนเอมลี่เตะเกือบตาย เอายังไง
ไม่มีการปราณี
เอ็นนี้แล้วก็เข้ารู้ว่าเข้าหลังแต่มันมัน เข้างั้นก็ตายครับ เอลสูอยู่ป่าหน้านี่ โอ้ยทีมเรา ตายครับนั่น ไปอย่างนี้ก็โอ้แพ้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง โอ้โห ไปกันทำไม ไปก็ตายกันหมดอีกครับ
เจ้าไม่อยากถูกหลอกด้วยเงามายา ผ่านไปเลย วิ่งข้าให้ดี
โอ้โหผมจะกันยังไงอยู่เนี่ย โอ้โห ไม่ไหวครับ โอ้ทีมเราเข้าอย่างนี้ก็แพ้ เต็มที่แล้ว โอเคมีป้องกันดาวอยู่ มันไม่ไหวดูครับโอ้โหทีมเรา โอ้โห โอเคครับผม โอเคโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว พอแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเล่นตัวอะไรเรามาดูกันอีกที แต่ เราทำเต็มที่แล้วมูหลาดเราเล่นเต็มที่แล้วแหละ ไม่ไหวอะทีมเรา ไปทีตัวแล้ว ไม่รวมไง โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ